ໂອ້ ຝົນກໍຕົກ ວຽກກໍບໍ່ໄດ້ເຮັດມື້ນີ້ ເຮັດໄດ້ ລູກພີ່ກໍຈັກໄປทางใดเดี๋ยวนี้ หมู่หมู่ก็ไปใส่ก้อนเดี๋ยวนี้เหรอ
เสี่ยวคะแนนอยู่อยู่บ้านเนาะเฮ้ยคะแนน
โอ้ก็น่าตายแท้บักห่านี่เนาะ ว่าแต่จมหาแม่นมาโดดแม่
เฮ็ดหยังก็หมักนี่เนาะบ่จะหนังโป้แล้วหมักนี่งานบ่เฮ็ดนี่เอ้ยอ้าวเฮ็ดหยังดูนี่เนี่ย
เอากูเฮ็ดงามกระสุนอยู่บ่เห็นติ ไปนางเบิ่งในใจนางโป้เว้าไปเว้าใจกูนั่นน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยบ่มีแนวแก้บ่เดี๋ยว
นี่กูมีแต่ตัวนี้แหละ ตัวมีตัวนี้แหละกูมีหลายตัวนี้
บ่หนากูหมายถึงตัวแดงๆหั่นนะเฮ้ยบ่มีบ่เดี๋ยวนี้
คันมึงเสียวดีก็มีแล้วเฮ้ย แต่มันยากนำตัวงอ
บ่ยาก
ไปเอาทั้งหลายจ้ะ
ลูกพี่ลูกพี่
ลูกพี่บ่ ไปไปไป
หลักสามสิบห้าเมื่ออายได้มา
เมื่อวานนี้เขาก็เบิกเบิดพันหนึ่งเด้อ
ปิดตาบัง
วานนี้ได้ เอาฉีได้เที่ยวแต่เบิกได้
ไปก็สุขสมหวัง
เฮ็ดให้มันจำเป็นเฮ้ย
ใจ ก็สาว
เดี๋ยวจำเป็นก็ไปร้องเมืองนี่เราร้องเพลงอยู่พวก
คนเดินทาง
ปวดภาพเลยแล้วเว้ย
จะให้อายนี้จงคอยเงางอยคอยหักจอมขวัญ
ลูกพี่ก็ร้องเพลงม่วนแท้นี่ เบิกเงินดีกว่าลูกพี่
เอาอีกแล้วสูนี่เนาะเมื่อวานนี่ก็เบิกมื้อนี้ก็สิเบิกอีกงานก็บ่ได้เฮ็ดเป้าจิแม่นมันโสเด็กน้อยนี่ก็ได้ตายโลดกูเอาเท่าใดมื้อนี้
จากพันจากไหนนี่แหล้วลูกพี่
โอ้กูเมื่อยนำสูเด้เอากูก็มีซ้ำนี่แหละกูก็ได้
ขอบใจแล้วลูกพี่เด้อ
ไปเข้าใจเข้าใจไป
เอาที่ไปเข้าไปบัดนี้
โทรดูเว้ยโทรดูโทรสิเฮ้ยเบิ่ง
มันอยู่อยู่บ่
มันอาจจะอยู่แล้วฮัลโหลอยู่ชายนอนเดี๋ยวนี้
อ้าวบ่ดังแท้น่ะ
หลังก็จะเป็นเด้นี่อันมีอยู่ว่าเครื่องอะนะงานงานเอางานไหมที่เดิมเด้อเอาเอาแถวหนึ่งแถวหนึ่งโอเคโอเคโอเคเออ
พอพอพอ มาแล้วเฮ้ยมาแล้ว
อยู่กันสองคนนี่บ่
ลงลงเลย
เสร็จกู
โอ้ยมันบ่แม่นเด้อเฮ้ยไปเลยแม่ไปนำเลยแม่แม่นเพิ่นไปแล้วบ่นะ
อ่ะต้องไปแม่ไปนำนะ
อุ้ย
ไปเถอะบัด
แล้วบ่ทันเฮ้ย
อ๋อต้นที่มาแต่ห้วยเฮ้ย
โทรเลยแม่เฮ้ย
โทรได้โทรศัพท์อยู่นะมึงผู้เป็นบ้าบ่
เอ้ยเอากูดื้อแป๊บนึงแป๊บ
แต่มองใช้ก่อเขากูดังอ่ะ
อ่านมันบอกแล้วบอกเฮาแล้วเฮ้ยไอ้จักเชียว
นี่เตะกระสอบนี่
สอบยังไงโอ้ยกระสอบมาชบต่อไม่
หากูเมื่อไหร่
อ่านตายมามึงบาดนี่
โอ้ย